สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
3 แข้งตัวท็อปที่พลาดมีชื่อติดทีมชาติไทยลุยบอลโลกที่ UAE หลังจากอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นประกาศ 47 รายชื่อทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งปรากฏว่า 3 แข้งทีมชาติไทยที่แฟนบอลต่างคาดว่าจะมีชื่อกับทีมชาติเพื่อลุยศึกบอลโลกในครั้งนี้แต่สุดท้ายกลับไม่มีชื่อกับทีม รายแรกเฉลิมพงษ์เกิดแก้วปากหลังกัปตันทีมสวาทแคทนครราชสีมามาด้า FC ที่พาทีมไม่แพ้ใครมากถึง 9 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาแถมจารึกชื่อเป็นหนึ่งใน 2 นักเตะที่ลงสนามครบทุกนาที 2,700 นาทีและไม่พลาดการลงสนามเลยแม้แต่นาทีเดียวแต่กลับไม่มีชื่อกับทีมชาติไทยในครั้งนี้ รายที่ 2 เบนจามินเดวิดนักรุกทีมชาติไทยที่ค้าแข้งที่อังกฤษกับฟูแล่มทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เคยสร้างชื่อกับทีมชาติไทยชุดประวัติศาสตร์เอเชียในรายการ U23 ชิงแชมป์เอเชียมาแล้วก็ไม่มีชื่อกับทีมชาติไทยในรายการนี้เช่นเดียวกัน รายสุดท้ายกวินธรรมสัจจานันท์ในด่านไทยที่เพิ่งจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ลงสนามบอลลีกสูงสุดของเบลเยียมกับ OS ลูเวนก็พลาดไปลุยบอลโลกที่ UAE เช่นกัน วิเคราะห์บอลเจลีกคอนซาโดเลซัปโปโรปะทะกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสณสนามซัปโปโรโดมเวลา 17 นาฬิกา ราคาบอลเสมอ คอนซาโดเลซัปโปโรตัวที่จะขาดไปวันนี้จะมีโคจิโร่นาคาโนะทาคุมะอาราโนะและดักกราสที่บาดเจ็บด้านการจัดทัพจะมาในระบบ 3-4-2-1 ชนาธิปสงกสินจะเป็นตัวหลักในการเดินเกมรุกโดยมีเอเดสันโลเปสเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะหมดสิทธิ์ใช้งานธีราทรบุญมาทันแค่รายเดียวเท่านั้นที่มีปัญหาการบาดเจ็บด้านการจัดทัพจะมาในระบบ 4-2-3-1 แดนกลางมีแกนหลักที่ทาคาฮิโร่โอกิฮาร่าและปล่อยให้จุนอามาโนะเป็นตัวเดินเกมโดยที่มีไดเซนมาเอดะเป็นกองหน้าตัวเป้า ราคาเปิดมาเสมอแบบนี้ดูแล้วน่าจะวัดไปที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเพราะชื่อชั้นและศักยภาพทีมจัดว่าอยู่เหนือกว่าในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเช่นเดียวกับผลงานในตอนนี้เจ้าถิ่นผลงานขึ้นลงๆแถมมีปัญหาหลักๆที่เกมรับเสียประตูเฉลี่ยแล้วต่อเกมดูไม่ค่อยดีจริงๆยังไงวันนี้ก็ต้องวัดไปที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสผลที่คาดมารินอสชนะ 1-0 หนึ่งในคู่แข่งสำคัญในการแย่งเข้ารอบของไทยในศึกคัดบอลโลก 2022 นั่นคือเสือเหลืองมาเลเซียที่คุมทีมโดยตันเชงโฮ โดยเขาเรียกนักเตะเก็บตัวที่ยาโฮบารูประมาณ 1 สัปดาห์ เป็นการซ้อมกันครั้งแรกในรอบ 16 เดือนของมาเลเซีย ซึ่งเขาวางแผนจะเรียกนักเตะกลับมาซ้อมอีกครั้งในวันที่ 16 พฤษภาคม คาดว่าจะได้ลงเล่นกระชับมิตรพบกับบาเรน ออสเตรเลียและจอร์แดนก่อนถึงแมตช์ฟุตบอลโลก ตันเชงโฮได้กล่าวว่าการที่เกมคัดบอลโลกโยกไปที่ UAE ทำให้ UAE ได้เปรียบในทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศ เวลา พร้อมชี้ว่า UAE มุ่งมั่นอย่างมากกับรายการนี้ มีเกมอุ่นเครื่องถึง 5 เกมจาก 6 เดือน ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว โดยสามารถชนะ 2 แพ้ 2 และเสมอ 2 ผมไม่อยากแก้ตัวอะไร แต่ปัจจัยทุกอย่างมันเอื้อต่อ UAE นั่นคือเหตุผลที่ผมเน้นย้ำว่าการเตรียมทีมชาติสำคัญอย่างมาก กุนซือเสือเหลืองกล่าวถึงคู่แข่งทีมอื่น ว่าแม้แต่เวียดนามจะไม่มีกระชับมิตรระดับนานาชาติ แต่พาร์คฮังซอก็ได้เรียกนักเตะเข้าแคมป์ 3-4 ครั้ง รวมถึงมีเกมอุ่นเครื่องกับสโมสรต่างๆ เช่นเดียวกับทีมชาติไทยที่เตรียมทีมในแบบของตัวเอง และมีเกมอุ่นเครื่องกับสโมสร เราทราบดีว่าชาวมาเลเซีย โดยเฉพาะกลุ่มแฟนบอลตั้งความหวังไว้สูง จริงๆแล้วตัวผม โค้ชและนักเตะก็ต้องการทำบางสิ่ง เพราะเป็นโอกาสที่ดีที่จะเข้ารอบ 3 แต่เราเพิ่งซ้อมกันได้แค่สัปดาห์เดียว ในฐานะโค้ชผมไม่อยากแก้ตัว เพราะเรารู้ว่ามีมาตรการโควิดที่เข้มงวดมากที่ขัดขวางการซ้อมของนักกีฬา มาเลเซียจะเป็นคู่แข่งด่านสุดท้ายของไทย ที่จะเจอกันในวันที่ 15 มิถุนายนโดยเกมแรกที่เจอกันเสือเหลืองชนะไทยไป 2-1 อุทัยธานี FC ประกาศคว้าตัวมงคลทศไกรอดีตนารุกทีมชาติไทย พร้อมเตรียมหนึ่งอีก2แข้งเก๋าสมทบลุยไทยลีก 3 อุทัยธานี FC ที่เพิ่งร่วงตกชั้นจากศึก M150 แชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำการเสริมทัพผู้เล่นใหม่แบบเซอร์ไพรส์โดยการคว้าตัวจ่าเย็นมงคลทศไกรอดีตนารุกทีมชาติไทยที่ปีก่อนค้าแข้งให้กับตราด FC มาร่วมทีมเพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีก 3 ฤดูกาลหน้า สำหรับมงคลทศไกรนั้นปัจจุบันอายุ 33 ผ่านประสบการณ์ค้าแข้งกับหลายสโมสรตั้งแต่อาร์มี่ยูไนเต็ด สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด SCG เมืองทอง พัทยายูไนเต็ด โปลิศเทโร FC และสุโขทัย FC นอกจากนี้ยังมีดีกรีเคยติดทีมชาติชุดใหญ่ในยุคของซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมือง และมิโลวานไลโยวัชก่อนประกาศอำลาทัพช้างศึกไปเมื่อปี 2019 นอกจากนั้น อุทัยธานี FC ยังเตรียมคว้า2แข้งเก๋าอย่างกีรติเขียวสมบัติกองหน้าวัย 34 และณรงค์จันทร์เสวกกองกลางวัย 34 เข้ามาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกไทยลีก 3 ฤดูกาลหน้าอีกด้วย โดยทั้งสองเคยเล่นให้กับโปลิศเทโร FC ในศึกไทยลีก 1 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ฟันดีอามัดเจ้าของฉายาเทพบุตรลูกหนังแห่งสิงคโปร์คือไอคอนลูกหนังอันแท้จริงของเกาะลอดช่องและเป็นนักเตะดีที่สุดตลอดกาลของทีมชาติสิงคโปร์ที่เคยออกไปค้าแข้งยังยุโรปอย่างสโมสรโกรนิงเกนในลีกฮอลแลนด์ปัจจุบันในวัย 58 ที่ retire จากการเป็นผู้เล่นอาชีพไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ในแวดวงฟุตบอลอยู่ในฐานะโค้ชและยังมีทายาทเข้ามาสืบตำนานลูกหนังในสนามแข่งขันโดยฟานดี้มีบุตรธิดารวม 5 คนลูกชาย 4 คนเดินบนเส้นทางลูกหนังทั้งหมดตามรอยฟานดี้ที่เดินตามรอยอามัดวาตัมคุณพ่อสู่วงการฟุตบอล ในช่วงขวบปีที่ผ่านมาบุตรชาย 3 ใน 4 คนที่มีชื่อลงเล่นฟุตบอลอาชีพกันทั่วหน้าแต่ละคนประสบความสำเร็จแตกต่างกันไป ที่น่าสนใจคือทั้ง 3 รายแยกกันไปตามหาฝันของตัวเองในเรื่องของฟุตบอลแต่ละเวทีความยากง่ายก็แตกต่างกันไปตามสภาพการ นี่คือผลงานของ 3 แข้งลูกชายของฟันดี้อามัดในช่วงปี 2020-2021 ที่ผ่านมา อิรฟาน ฟานดี้อายุ 23 ปีกองหลังจาก BG ปทุมยูไนเต็ด 19 นัด 1 ประตู 1 แอสซิสต์แชมป์ไทยลีก อินซักฟานดี้อายุ 22 ปีกองหน้า FK เจิฟจากนอร์เวย์ 14 นัด 5 ประตู 0 แอสซิสต์ รัวฟอร์ดนอร์เวย์ 11 นัด 1 ประตู 0 แอสซิสต์ อินฮานฟานดี้อามัดอายุ 18 ปีกองหน้าอย่างไลออนสิงคโปร์ 14 นัด 4 ประตู 3 แอสซิสต์ ระยอง FC ทีมที่เพิ่งตกชั้นจากศึกไทยลีกหล่นไปเล่นในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2021-2022 ใกล้ได้บทสรุปในส่วนของกุนซือคนใหม่ โดยมีรายงานว่าใกล้บรรลุข้อตกลงกับคัมเบะซูกาโอะกุนซือมากประสบการณ์ชาวญี่ปุ่นแล้ว โดยระยอง FC เพิ่งแยกทางกับมาซามิทากิหลังจากที่จบฤดูกาล 2020-2021 ที่ผ่านมา หลังทากิตัดสินใจย้ายไปคุมทีมต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC ในศึกไทยลีกทำให้บอร์ดบริหารจำเป็นจะต้องหากุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีมแทนก่อนจะมาลงเอยกับซูกาโอะกุนซือวัย 59 ปี สำหรับคัมเบะซูกาโอะผ่านประสบการณ์คุมทีมหลายสโมสรของเมืองไทยไล่ตั้งแต่นครราชสีมามาด้า FC เชียงใหม่ FC อุบลยูไนเต็ดหนองบัวพิชยะ FC ล่าสุดกับขอนแก่นยูไนเต็ด โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีข่าวกับทีมดังแดนใต้อย่างสงขลา FC แต่กลับกลายเป็นระยอง FC ที่กำลังจะปาดหน้าคว้ากุนซือมากประสบการณ์รายนี้เข้าไปคุมทีมซึ่งถือเป็นกุนซือญี่ปุ่นรายที่ 2 ที่เข้ามาคุมทีมต่อจากมาซามิทากิ แพร่ยูไนเต็ดทีมที่จบอันดับ 5 ของศึก M150 แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีก 2 ทำการต่อสัญญาใหม่กับ 2 ผู้เล่นตัวหลักคือปฐมทัศน์สุดประเสริฐผู้รักษาประตูและทาคุอิโตะปีกชาวญี่ปุ่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสู้ศึกไทยลีก 2 ในซีซั่นหน้า ขุนพลม้าคะนองศึกแพร่ยูไนเต็ดพลาดการเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดเมืองไทยอย่างน่าเสียดายหลังจากที่ในศึกเพลย์ออฟเลื่อนชั้นพลาดท่าพ่ายให้กับจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดด้วยสกอร์รวม 2 นัด 5-2 ทำให้ต้องอยู่ในไทยลีก 2 ซีซั่นหน้า ล่าสุดปฐมทัศน์สุดประเสริฐในด่านวัย 27 ปีผ่านการค้าแข้งมากับหลายสโมสรอาทิโอสถสภา M150 ระยองยูไนเต็ดร้อยเอ็ดยูไนเต็ดสุพรรณบุรี FC เชียงใหม่ FC ก่อนจะย้ายมาอยู่กับแพร่ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามไป 25 เกมเก็บไป 11 คลีนชีต ขณะที่ทาคุอิโตะย้ายมาอยู่ในเลก 2 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่น 17 นัดซัดไป 4 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์โดยก่อนหน้านี้เคยค้าแข้งให้กับหลายทีมในเมืองไทยทั้ง JL เชียงใหม่ยูไนเต็ดอุตรดิตถ์ FC และพิษณุโลก FC